เออ อยู่ในถุงส่งแม่น้ำผู้ไปจัก ตลาดน้อยมาแล้วพี่น้อง อันเอ้ย
จะมาลุง กินข้าว จะไปลุง
เอาแบบเขียว เฮ้โอ้ยมา ลูกตีนะลูกตีนี่
แล้วก็แปดบาท
ปาดบ่มี มีแต่หวานนะไปกินอยู่ปองนี่งัวผมเมื่อยมากก็กินจิ เดี๋ยวเอาเงินให้ เออ เอาเงินมาให้ก่อน เอาหวานไปกินแบบเมื่อย
เอาชาเอายังไม่เอายัง
หาหนึ่งวะ
เอาแก้วมังกรบ่
ป้าเธอคือจัดเต็มใช่ปะ
ทำหน่อยนี่
บ่แล้วพอค่ะแล้ว
หวาน
นายจะเอาหยัง
เบิ่งนะซะ
อ่ะร้อยเลือกสิ
มันต้องหูบ่
แม่นั่นเต้าหู้ แต่เสียบ่ ชิมะ
ถ้าน้ำเต้าหู้
ให้เราตัดให้ลูก
เนี่ยอ้วนเนาะ เห็นบ่ได้ดอก
ให้ชาคิดแล้วคิดอีกเอาหยัง
จะบีมัน
น้ำเต้าหู้น้ำเนยเออได้ไหมน้ำใจ
มักเงาะ
อาชาจะเอามาเงาะบ่
น้ำเต้าหู้หวาน
เออเอาคนละอย่างกับพ่อ
หวาน
ชาตกลงเอาหวานไม่เถาเอาเลยได้ เอาแบบอื่นตี้กินแล้วไม่เถาละกา ฮะเอาแบบอื่น
แบบขนมกัน
เนี่ยขนมก็มี
อันนั้นเต้าหู้คือกัน หมักเงาะ
เออ เอาหยัง
เอ้ย
มาเงาะเนาะอ๋อจะเต็มมารีหลายอย่างของกะ
20,000แล้ว
20,000
หวานเขานะ
ซื้อคนละอย่างรถไปเถาเอาหวาน
ไปดิน้องคือหวานแล้วไปกินเหมือนเมื่อยที่เจ้า
ไปกินน้ำกัน
เออเด้ที่มาเงาะ
เจ้า คนมากินหวาน มันเมื่อยกินหวานลง
โหว่าทั้งขนมทั้งหยังเต็มกระตาเลยมาห้ามเอาหยังลูกมาห้ามเอาหยัง
อันนี้บ่จะ
มาเงาะบ่ เอาหยัง ซี่เอาไว้พอข่าวเพิ่นอยากไปเด้อนี่
เอายังมาหามเอายังลูก
ข้าวปุ้นบ่ ข้าวปุ้นก็มีเด้
มาปุ้นบ่ได้ซื้อเลย
เจ้าจะเอาบ่เขาสิซื้อให้ เอาไหม ฮะ
บ่
ว้าวบ่
เอาขวานน่ะพ่อ ที่ขวานนี่แหละเมื่อยก็คือจะนั่งกัน
มื้อหน้าต้องซื้อคารามา ปุ้ย มื่นมาอีกได้
แต่คนบ่ตก
แล้วพ้นบ่ตกกับพ่อค้ามาอันนี้มาเงาะพ่อค้า
อัดงัวกล้วยเขา
เพิ่นบ่มาอันนี้มันหยาใคร
เด้
ใครมีที่อยู่
ทั้งผู้กันอันนี้เอามาเงาะ
เงาะ
โดย
ใครได้อยู่กับใครอยู่เนาะเขามันจอดแต่ว่านี่
เบิ่ง
เขาก็ได้อยู่
นี่ทุ่งนี่พ่อค้า
อันบอกห้ามจะอันยังดู
มาห้ามอยากได้เงาะ
เออ
เหมือนมาเงาะหรือมาแก้วมังกรลูก
ตัดแล้วได้
เดี๋ยวมังกรบ่เอามังกรก็ได้ที่กินแล้วปาดเลย
เอาลูกเอา แก้วมังกรเอามังกรบ่ เอาหยัง ไม่ขนมมันไข่หงไข่เต่าอยู่บ่ เป็นกลมๆหะนะที่เขาทอดนะ ที่เขาโห้ยง่าหะนะ
โอ้
เนี่ยเนี่ย
ตัวเป็นกลมๆตัวเป็นโห้ยง่านะ
เนี่ยเนี่ย
บ่แม่นมันคล้ายๆแบบนี้แหล้วพอค่ะแต่ว่ามันก้อนๆแข็งๆอะเด้แบบเขาทอดนะเด้
อ๋อ มันนั่นน่ะ
เบิดบ่หรือว่าบ่ได้มา
เบิดเบิด เบิด
คนมากินอะไรแค่น่ะ
อืม
แซ่บอยู่เนย อ่ะอีกอย่างหนึง
เอ๊ะ เห็นบนปากโอ้จับแม่
หวานขึ้นมา
ตำเต้าหู้เนยแม่น้ำก็อยากเด้ มาแม่แม่นาชาก็ขึ้นมาซื้อ
ผมนะ
ถาแล้วก่อน
น้ำผมนะออกนะ
เฮ้ย
เจ้าหยัง
น้ำเต้าหู้ถุงหนึ่ง อันนี้ข้าวจี้ยังนี่เดี๋ยวเผาเด้อ
ที่ภาษี
วิวสิเต้
<laughs>
เอาอีกแล้วบ่
พอแล้วลูกพอแล้ว
พอแล้วมื้ออื่นจังซื้อเอามื้ออื่นจังซื้อ
อ่ะเดินมาอีก
พอแล้วบดหลายเลยนะ
มื้อแล้วมาอีก เพราะว่าขั้นน่ะเขามาก็เกือบเบิดแสน
มาจากชื่อห่านเขาแห้งนะฮะโอ้ย
เอาอัน เอาแก้วมังกรในถุงหนึ่ง
เอ๊ะ
ซื้อหยังก็ใช่แล้วซื้อหยัง
เงาะ
ซื้อมะเงาะใช่ซื้อมะเงาะ
ตาแล้วบ่ไป เอาเนี่ย
ชุดลาบก็มีเลย โอ้ย
ไหนเนี่ยไหนเนี่ย
ปีโป้
เจ๊
พอดี40เอา50พอดีของนัชชานำเด้ ให้รอนะชา
แม่น
วันใจของนัชชาและของเนย พอดีพอดี50เนาะพอค่ะ
แม่น
เออ
ขอบใจ
ขอ
เอ๊ะ
จ่ายเองเลยเด้อ
เออ
เจ๊ไร ป้าครับพ่อเข้าไป
ไป
ไป
โอ้ประธานฮะ
เอาหัวลงไปหอดจังกิน
อย่างละ
10,000พอแล้วมาหาไม่ได้เลยเนาะ พอเนาะ <laughs> ขนมกะทิ เดินโดนรถตลาดพุ่มพวงมาเนาะเด็กน้อยกับเมา ที่เหลือก็เป็นเงินบาทก็เลยแม่ย่าเพิ่นจ่ายเองค่ะแต่มีเงินกีบ เพราะว่าเงินกีบนี่ต้องไปแลกอยู่ในเมือง แต่ว่าซื้อเงินบาทก็ได้อยู่แต่ว่ามันลุบ เขาเจ้าที่ต่ำ แล้วก็เอาน้ำหวาน มื้อหน้าจั่งเอาข้าวปุ้นให้เลาเลาบ่อยู่ มาจากหยังลูก แก้วมังกร เด้ละลัดทุ่งนามาเขาเจ้าก็ได้ขายหลายอยู่ดอกนี่เถียงหลังนี่เขาเจ้าก็ซื้อซอย แล้วก็เถียงเฮานี่ก็เบิด 70-80 พันบางได้นี่แม่น้องนัชชาก็มาซื้อ30 พัน 50 60 70เกือบแสนพู้นเถียงนาหลังนี้ เกือบแสนกีบ100 กว่าบาทก็ใครกว่าบ่เข้ามาอยู่ตลาดน้อย เด้นะแวะเถียงนาหลังนี้อีก แบบว่าแวะตามเถียงไร่เถียงนาเขาเจ้าบ่ได้ค่อยไปซื้อหั้นนะ แบบว่า คันใดเข้ามาก็ได้ขายดี เด้ ลัดตามทุ่งไร่ทุ่งนามา ขาย แต่ว่าคันรถตลาดน้อยแบบนี้ เงินกีบน่ะซื้อสบาย ถุงยางละ10 พัน10 พันนะ10 10,000 กีบเป็นเงินบาทก็10 10 10 16 17 17 18นี่แหละประมาณ18ก็เป็นเงินบาทอีหยังจะคือมาแนมหน้าหายแท้เฮ้ย ปาดบ่ กินบ่ มากินมาสิกินตัวใดกินนี่ กินบ่เบิ่งแม่แกะให้มาแม่เอามีดปาดให้เนาะ กัดกินโลดเนาะ กัดกัดตุ้ย หวาน หวานบ่ แซ่บอยู่ โอ้ย ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะ คุณแม่พอเขาได้ซื้ออยู่ซื้อกิน ครั้งนี้เขาออกให้ครั้งนี้ เออคืออยากกินหลายอย่างแท้เนาะ พ่อเลยแม่ชิมเบิ่งไงเด้อ หวาน กิน เพิ่นมักอยู่แล้วหมากมังกรน่ะหมากเงาะก็มักหมากเกี้ยงก็มัก มักกินทุกอย่างเลยหมอน้อยๆหมากไม้หมากแอปเปิ้ลก็มัก ฮะ โดยมากินไปกินตอนเที่ยงตอนบ่ายหน่อยติเฮ้ย เอ้า สิกินตัวนี้บ่ ปลาตังโกทอดน้ำมันหลายจ้ะ กินแล้ว กินหนึ่งพอ พอปานนั้นนะคัน กินก็ละ หากะตื่นนอนบ่ลุงเอ้ย แซ่บบ่ เราก็ได้ขายหลายเติบช่วงนั้นล่ะคือ ดีใจบ่ ดีใจบ่ตลาดน้อยมา มอนี่ก็ได้ยินเสียงรถตลาดก็ลุกพูดผีดโลดแล้วลุกขึ้นมาแต่นอน ถูกสายตาแนมมึงรถ เมื่อแล้วลูกเมื่อแล้วมื้ออื่นเพิ่นมาขายใหม่ มื้ออื่นมาขายใหม่เด้อแม่ว่า ด้วยค่ะว่าฝนคันฝนบ่ตก คันฝนตกเขาเจ้าก็บ่ได้เข้ามา โอ้อีคิวสั่งเลยนะคิวน่ะมันจุกันแหละลูก ยิ้มแน่ยิ้มแน่ยิ้มแน่ <laughs> โอ้ยยิ้มนั่นน่ะบ่ จะมายิ้มรอแท้เนาะ กินกินหมากมังกรเนี่ย แซ่บ กินหยังก็กินเลยวะบวยก็บวยแม่กินน้ำแม่เด้อ ให้มึงโดดนะ ให้เด้อ นี่กินบ่ได้ซ้ำบ่กินเนาะมาเลย บ่กิน หึ โดลูก กินเป็นละแสบแท้ๆกะต่วยต่วยสิเบิดหมากหนึ่งเลย กัดกินโลด <laughs> แบบว่า คันหั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นมาก็ บ่ค่อยมักนะ เคยหั่นใส่ถ้วยเป็นชิ้นเป็นชิ้นให้เพิ่นตักกินเองบ่ คันแบบนี้น่ะมัก กินโลดแบบได้ที่บางครั้งมัก มันได้อรรถรสในการกินบ่ แบบนี้แซ่บบ่ พักผ่อนก่อนบ่ เออพักผ่อนก่อน แซ่บแห้งบ่ มาห้ามแนมเห็นไผ ตลาดน่ะเมื่อแล้ว เพิ่นบ่ได้อยู่ตลอดดอกลูก เพิ่นมาขายแล้วเพิ่นก็เมื่อไปขายทางอื่นฉันของเพิ่นก็บ่เบิด เอ้ยเนยก็ไปเลี้ยงงัว เอ้ยนัชชาก็ไปเลี้ยงงัว บางครั้งก็อยู่กับอาแม่ ห้องแม่ดู ห้องแม่น้ำดู ห้องแม่น้ำดู ห้องแม่ดูห้องแม่ก่อน ได้มาเงาะบ่ กินเบิดกูหมากะลีนมาเงาะ ก็มากินเด้อมาน้อยๆ อ่ะๆ อ่ะ เพิ่นกินเองเพิ่นดอก มาในมัน กัดโลดกัดโลด หวานแบบ หวานหวาน กินโลดมาหานะ มาอยากเอาในมันออก ให้แมวออกให้บ่ มันบ่ง่ายคือลิ้นจี่ติลูก แซ่บบ่ หึ ก็ยังมีอยู่บ่เบิดดอก แม่มตัวนี้ แม่มแม่มมัมมัม ให้ป้าลุงกินน้ำอยู่บ่ เอาให้ เออป้าลุงบ่ได้ทีได้เนี่ย เอาให้โลดไปขอก็เอาให้ เก่งเก่ง เก่งหลายลูกเก่งหลาย กินโลดบักหลานน่ะป้าลุงบ่กินดอก ป้าลุงยายบักห้ำบ่อิ่ม ป้าลุงว่ายายบักห้ำบ่อิ่มบ่ยายบักห้ำหิว พอละโดะหมากไหม้อันนี้ ข้าวก็เกลือแล้วข้าวกินแล้ว โอ้ทางนั้นเขาเจ้าดำนาแซวแซวอยู่ ขอบคุณหลายๆเด้อป้าลุงที่มาเบิ่งมาชมพ้อกันคลิปหน้าสบายดี